สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดลุงเชาวฟาร์มครับจังหวัดสุพรรณบุรีอำเภอเดิมบางนางบวชครับ ปรึกษาการเลี้ยงวัวนะครับติดต่อได้ที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองครับหรือทาง inbox นะครับหรือคอมเมนต์ก็ได้นะฮะ ได้ทั้งหมดเลยแล้วเข้ามาแล้วก็แน่นอนครับวันนี้ทุกท่านจะได้ชมนะครับนะฮะพันธุกรรมนะครับของลุงเชาวฟาร์มที่เลี้ยงวัวเป็นอาชีพมาห้าสิบกว่าปีครับแล้วทุกท่านสามารถต่อยอดจากปีที่ห้าสิบกว่าไปได้ทันทีเลยนะฮะกับพันธุกรรมที่เราลงทุน มาแล้วนะครับนะฮะอย่าใช้คำว่าหลักแสนหลักล้านนะครับนะฮะต้องมีหลักร้อยล้านแน่นอนครับนะฮะทางด้านพันธุกรรมครับทุกท่านมาต่อยอดไปต่อได้เลยครับเป็นทางลัดได้เลย นะฮะวันนี้ต้องพามาชมบะมั่นเทาครับบะมั่นที่เอ่อตั้มบีดขึ้นมาเพื่อใช้งานเป็นหลักนะฮะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราผสมติดนะครับนะฮะที่ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อัพนะครับนะฮะแล้วก็เป็นวัวที่ตอบสนองกับอัตราแลกเนื้อต่อวันนะครับที่ จำเป็นต้องมีเพื่อเราเข้าใกล้นะครับนะฮะกับเวลาที่นะครับไม่เคยหยุดให้เราเลยครับเวลาเขาเดินเอื่อยๆนะครับเวลาเขาเอ่อ เดินแบบว่าไม่รีบเร่งนะฮะแต่ การเวลาเนี่ยมันไม่เคยหยุดให้เราเลยครับ มันบีบมันเค้นเราทุกวันเพราะนั้นสิ่งที่ ตั้มบีนะครับนะฮะบีที่ทำให้วัวนะครับ ดีที่สุดก็คือเรื่องของอัตราแลกเนื้อแล้วก็เป็นวัวที่ใช้งานได้จริงอยู่ในสภาพในประเทศไทยนะครับกับนะฮะโรคท้องถิ่นนะครับที่เราต้องเจอกันนะครับ ตัวแรกครับนะเป็นเอ่อเจ้าเอ่อสเต๊ะนะครับเบอร์หนึ่งหกเป็นวัวที่อายุสองขวบพอดีนะครับเป็นวัวสองขวบที่ บอกเลยว่าร่างกายกำยำมัดกล้ามสวยมาก เห็นลึกๆหนาๆน้ำหนักเยอะอย่างนี้หลังแข็งแรงมากๆแล้วขาทั้งสี่ขาทรงพลังยืนได้ทั้ง เอ่อสีขาที่ตัดได้เป็นอย่างดีครับความยาวสังเกตไหมครับนะฮะตั้งแต่เอ่อตรงส่วนศีรษะนะครับมาจนตรงถึงโคนหางนะครับมีความยาวมากๆนะครับแล้วสิ่งที่ แจ้งเลยนะครับนะฮะวัวสองขวบสามารถทำก้นนะครับนะฮะ กินอะไรนี่ตั้มให้ดูกินอะไรนี่ ตั้มให้ดูกินอะไรนี่ฟาง นี่ นะครับนะฮะวัวที่หย่านมมาที่ลุงเชาวน์ฟาร์มกินฟาง กับนี่วิตามินลุงเชาวน์ฟาร์มนะครับเราเอามาเป็นแบบนี้นี่ แล้วก็ลุงเชาวน์ฟาร์มก็จะไม่มีเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะไม่มีมุ้งนะเพราะว่าโรงเรือนมันเยอะนะครับนะฮะหลายร้อยโรงเรือนเพราะฉะนั้นเอ่อเราก็เลยไม่มีมุ้งนะครับเราก็เลยใช้ตัวที่ด้านหลังเป็นตัวจัดการเรื่องของยุงแล้วก็แมลงดูดเลือดนะครับเอ่อสภาพทั้งหมดที่ทุกท่านได้เห็นนะครับนะฮะมันคือเอ่อวัวนะครับนะฮะที่ เป็นเพศผู้นะครับมีฮอร์โมนความเป็นเพศผู้สูงมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของใบหน้านะครับส่วนของเอ่อ เห็นตรงส่วนของลึงไหมครับฮะหรือหนังใต้ท้องนะครับนะฮะลูกอัณฑะนะครับที่เอ่อมีสิ่งที่ตั้มกำหนดออกมานะครับนะฮะที่จะเอาไว้ใช้ทำงานนะครับในอนาคตของเขาเพราะฉะนั้นมันเป็นส่วนหนึ่งเลยที่ตั้มค่อนข้างจะสติ๊กมากๆนะครับแล้วส่วนความหนานะฮะสังเกตเลยครับนะฮะตรงส่วนของเอ่อข้อพับขาหลังนะครับยืนขาต่างๆหน่อยไม่ใช่เพราะอะไรนะคือมันหนามากนะครับหนามากเอ่อเป็นวัวที่ ช่วงของเอ่อสะโพกเนี่ยค่อนข้างจะออกแนวเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเต็มอ่ะมาสิบก็เต็มสิบไปเลยนะครับเต็มสิบก็เต็มสิบไปเลยนะครับตัวนี้พ่อพันธุ์พ่อเขานะครับเป็นลูกเจ้าเจนนิ่งห้าหนึ่งเก้าทับเก้า วัวที่ กรรมการกี่ท่านกี่ท่านก็ให้ความสนใจนะครับสำหรับลูกๆเขานะครับลูกเจ้าเจนนิ่งเพราะว่าเป็น ลูกวัวที่เกิดเอ่อจากหลายๆแม่แต่ว่าเกิดจากพ่อที่ชื่อเจ้าเจนนิ่งตัวเดียวแล้วสามารถทำให้หลายๆตัวอย่างเนี่ยนะครับนะฮะเกิดมาเนี่ยมีความนิ่งและความสวยเนี่ยแล้วสองขวบโตขึ้นมาเป็นยังไงนี่ครับนี่คือสิ่งที่ทุกท่านเห็นไปพร้อมๆกันว่าทำไมท่านถึงบอกว่าคุณอยากได้กำไรที่เพิ่มมากขึ้นเหรอคุณอยากได้เอ่อสัดส่วนของอัตราแลกเนื้อที่มันดีขึ้นเพิ่มมากไม่ใช่เหรอและการที่อยู่นะครับนะฮะเอ่อทำงานได้จริงนี่แหละครับนะนั่นคือโลกความเป็นจริงที่ทุกท่านจะได้เอ่อพันธุกรรมอย่างนี้จากของชาวฟาร์มไปด้วยเช่นเดียวกัน เอ่อคุณคำรณบอกว่ามองเผินๆนึกว่าคู่แฝดเจ้าเจ <laughs> ขอบคุณมากๆครับที่คิดถึงเจ้าเจครับคุณคำรณขอบคุณมากๆสวัสดีครับพี่วุฒิจังหวัดแพร่นะครับสุดหล่อนะครับพี่วุฒิสวัสดีครับพี่วุฒิ เอ่อคุณธนากรบอกเจ้าเจนนิ่งอยู่ที่ไหนอ๋ออยู่ในแม่พันธุ์ครับนะฮะตอนนี้ตั้มอยู่ที่บ้านนะลุงเชาวน์ฟาร์มจะมีทั้งหมดสามฟาร์มเป็นฟาร์มเอ่อ Feedlot หนึ่งฟาร์มนะครับฟาร์มแม่พันธุ์หนึ่งฟาร์มแล้วก็นี้เป็นเอ่อคอกสำหรับโชว์นะครับนะฮะโชว์หรือว่าเป็นเอ่อส่วนของ marketing นั่นเองนะครับทุกท่านที่เวลามาปุ๊บต้องแบ่งเป็นสามส่วนเพราะฉะนั้นส่วนนี้จะเป็นส่วนที่เอ่อลงยาฆ่าเชื้อนะครับนะฮะพ่นทั้งฟาร์มนะครับเป็นหลักส่วนแม่ฟาร์มจะเป็นฟาร์มปิดนะครับเป็นฟาร์มปิด feedlot ก็เป็นฟาร์มปิดเพราะฉะนั้นเอ่อส่วนที่ทุกท่านมาเดินเนี่ยคือการเหยียบย่ำเนี่ยปลอดภัยนะฮะเพราะเราจะมีเรื่องของโปรแกรมการลงยาฆ่าเชื้อนะครับนะฮะเอ่อตรงส่วนของคอกสำหรับการดูหรือคอก marketing นั่นเองนะครับนะสบายใจได้เลยนะครับตรงส่วนนี้เพราะเราแบ่งสัดส่วนชัดเจนนะครับของเจ้าฟาร์มนะครับจะแบบไม่ให้ปนกันนะเรื่องของเอ่อส่วนของแม่พันธุ์กับโซนของเอ่อ marketing นะครับอ่ะไปกันต่อนี่คือเจ้าสเต๊ะนะครับนะฮะอายุสองขวบนะครับรหัสตัวเบอร์หนึ่งหกสนใจก็ inbox หรือโทรติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองได้นี่เพียงเพียงแค่ตัวแรกนะโอ้โหใช้เวลาเอาเรื่องให้ดูความยาวให้ดูยืดขาน่าเกลียดอ่ะดูแบบเราบอกว่าหล่อมากๆก็ดูเขาดูเขาทำเนี่ยแล้วจูงได้นะวัวที่ลุงเชาวฟาร์มดับแรกตั้มตั้มจะดูเรื่องของอารมณ์ก่อนเลยนะถ้าเป็นพวกอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับพยศนะโดนทั้งเหล่าอ่ะยกเหล่าเลยนะครับทั้งลูกยันแม่แล้วก็มีหลานมันก็เขาเรียกอะไรไม่เก็บไว้นะครับนะฮะในเหล่าตั้มยกทิ้งหมดเลยมันสืบทอด genetic จริงๆนะนะครับนะเพราะฉะนั้นตั้มใช้วัวที่เอ่อเลือกวัวที่ว่าสำหรับใช้ทำงานเป็นหลักและตั้มก็มีพ่อวัวเนี่ยเป็นสิบตัวแล้วพวกนั้นเนี่ยเป็นวัวที่ตั้ม breed เองนะครับเลือกใช้ทำงานเป็นหลักในแต่ละ body ของแม่วัวนะนะครับเพราะฉะนั้นต้องมีเครื่องมือค่อนข้างจะเยอะแต่อันดับแรกเลยเรื่องของอารมณ์ถ้าอารมณ์ฉุนเฉียวนะครับพยศตั้มเอาออกเลยไม่เอาเก็บไว้มันสืบทอดทางพันธุกรรมเป็นสิ่งที่เอ่อไม่ว่าจะเป็นออสเตรเลียอเมริกาเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เขาบอกเป้าหมายแรกเลยว่าการคัดเลือก แม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์เนี่ยคัดเลือกยังไงนะครับนี่คือ choice แรกเลยที่ทางต่างประเทศเขาใช้เลือกกันนะครับแล้วก็ทำมาอย่างยาวนานโอ้โหดูสิโอ้โห ดูนี่ดูดูนี่เห็นไหมเห็นไหมครับนี่เลยครับนี่ฮะคือเจ้าสเต๊ะให้ดูด้านบนเลยโหดโหดโหดมาก นะครับ ปึ้มไหมมาล่างแบบ นี่เพิ่งสองขวบนะครับนะฮะเพิ่งสองขวบนะครับสองขวบน้ำหนักน่าประมาณเจ็ดร้อยกว่าโลไปแล้วนะครับนะฮะแปดร้อยโลหรือเปล่าไม่รู้แต่เจ็ดร้อยกว่าโลแน่ๆดูแล้วเนี่ยส่งโอ้โหโหดมากนะครับโหดมากๆไปกันต่อนะไปกันต่อเรายังมีเยอะเลยวันนี้ไปมาเจอกันต่อครับนี่ครับนะฮะสุดหล่อนะครับนะฮะ น้องซิลีนครับนะฮะลูกเจ้ามิลเลียนเบอร์เจ็ดสิบสองครับนะฮะตัวนี้ก็เป็นวัวไซส์ประมาณสัก สิบเจ็ดเดือนนะครับเป็นวัวไซส์สิบเจ็ดเดือนที่นะครับบอกเลยว่าเนื้อหนังมันสามาแบบโหดนะครับโหดมากนะครับโหดจริงๆนี่เลย นะใครอยากได้เนื้อต่างๆนะแนะนำเลยซิลีนเนี่ยเบอร์เจ็ดสิบสองหลังเหลืองสวยแบบ มายาวๆไม่น่าเชื่อว่า โตเนี่ยตัวนี้ก็น่าจะมีประมาณหกร้อยโลแล้วแหละนะครับน่าจะมีมาสักหกร้อยโลแล้วแหละเนี่ยอายุมาสิบเจ็ดเดือนนะครับสิบเจ็ดเดือนเนี่ย นะครับรหัสตัวเบอร์เจ็ดสิบสองนะครับนะฮะเหลี่ยมตัวดีหนังยังยับย่นไปได้ไกลเลย นะครับไกลมากๆนะแล้วก็มากันต่อเลยข้างๆกันเลยนะครับนะฮะตัวนี้เบอร์ห้าสิบเก้านะครับนะฮะเป็นลูกเจ้าเจนนิ่งนะครับเอ่ออายุประมาณสิบแปดเพิ่งนะสิบเก้าเดือนตัวนี้อายุสิบเก้าเดือน ยาวยาวมากนะครับยาวมากแข้งขานี่นะดีดีสุดๆเลยได้ดูความหนานี่ ลูกชายเจ้าเจนนิ่งตัวนี้เบอร์หักตัวเบอร์ห้าสิบเก้า นะครับดูความหนาซะก่อนนี่แม่เป็นแม่นอกนะครับนะฮะแม่เป็นแม่นอกนะครับเอ่อตรงส่วนของลูกอัณฑะงามมากนี่ เนี่ยพวกนี้นะครับนะฮะอีกแป๊บเดียวก็ใช้ได้ใช้งานเลยนะครับได้ใช้งานเลยของดีดูความหนาที่บอกไหมยืนแล้วมาดูด้านบนประกอบเป็นไงครับหนามากยาวมากนะครับนะฮะแล้วดูนู่นยูนิฟอร์มเข้าไปนู่นเลยครับเฮียดาโก้นะครับเฮียดาโก้อายุมาสิบเก้าเดือนนะครับสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนนะครับเฮียดาโก้รหัสตัวเบอร์ห้าสิบสาม วัวตัวนี้ smooth มากคือไหล่หน้านะไหล่หน้ากับตรงส่วนของสะโพกหลังนะครับมันมาแบบเป็นความ balance นะครับสวยมากนี่นี่นี่ดาโก้เบอร์ห้าสิบสาม เนี่ยไหล่หน้ากับตรงส่วนสะโพกโอ้โหดูยืนโอ้โห พวกคุณ เห็นไหมฮะความลึกความหนานะครับดาโก้ไซส์ประมาณสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนเอ่อระบบสืบพันธุ์ภายนอกงามลูกอัณฑะดีนะครับนะเป็นวัวที่ต้องว่าถ่ายรูปแล้วสนุกเลยแล้วก็ทั้งสามตัวนะครับนะฮะที่เออไม่ว่าจะเป็นเบอร์เจ็ดสิบสองนะครับเบอร์เอ่อห้าสิบเก้าแล้วก็เบอร์ห้าสิบสามพวกนี้จูงได้หมดเลยนะครับเดินจูงได้อารมณ์ดีนะฮะแต่ในแต่ละตัวต้องจะบอกเอ่อส่วนที่เอาไว้ไปปรับปรุงพันธุ์เป็นทางลัดให้กับฟาร์มของท่านนะครับนะฮะณตอนนี้เลยนะว่าในส่วนของแม่พันธุ์ของท่านขาดอะไรลองเอาส่วนที่ตั้มพูดเนี่ยเอาไปเติมนะครับเอาไปเติมนะเพราะฉะนั้นชุดนี้จะเป็นชุดที่ค่อนข้างจะตั้ม มีความสุขกับการได้ไลฟ์สดเขามากนะครับเพราะว่า เนื้อมันมาไวนะครับนะฮะ body ดีนะครับอารมณ์แจ่มมากนะครับอารมณ์แจ่มมากระบบสืบพันธุ์นี่ อย่างที่ตั้มบอกครับนะฮะตั้มค่อนข้างจะเอ่อจุกจิกจุกจิกแล้วก็คัดสรรนะครับนะฮะตรงส่วนนี้เพื่ออะไรไหมครับเพื่อไม่ให้เป็นภาระของปลายทางนะฮะในสิ่งที่เอ่อทุกท่านจะได้รับไปเลยนะเพราะว่าเราเลี้ยงวัวมาห้าสิบกว่าปีแล้วเราก็ทำฟาร์มวัวเป็นอาชีพนะครับนะฮะไม่เราไม่ได้เลี้ยงวัวเป็นอาชีพเสริมนะเราเลี้ยงวัวเป็นอาชีพเพราะฉะนั้นมันคือประสบการณ์ที่เราส่งมอบนะครับแล้วพร้อมที่จะเป็นเอ่อ partner ให้กับหลายๆท่านที่รับมอบพันธุกรรมชาวฟาร์มไปนะฮะคุณจะได้เอ่อเรื่องของประสบการณ์ไปด้วยสวัสดีครับน้องเมเอนะครับนะฮะส่งหัวใจมาโอ้โหนะครับนะน้องเมย์นี่ดูแลเรื่องของประกันภัยของชาวฟาร์มครับนะเอ่อโทษทีเออใช่ใช่ประกันชีวิตโทษทีประกันชีวิตของเอ่อสมาชิกของชาวฟาร์มนะครับนะฮะลองติดต่อได้นะอ่ะไปกันต่อนี่คือเจ้าดาโก้เบอร์ห้าสิบสามนะครับนี่ เงี้ยครับโอ้โหดูเดินโอ้ยืดเดิน อ่ะเปรียบเทียบกับเบอร์เจ็ดสิบสองนี่เจ้าซีลีน ตัวนี้ สิบเจ็ดเดือนกับประมาณสิบเก้าเดือนเห็นไหมครับความแตกต่างไอ้เจ้าดาโก้จะดูตัวยาวๆตะโหนกนะครับนะฮะไหลหน้าสวยเจ้าซีลีนเบอร์เจ็ดสิบสองสังเกตเลยครับนะฮะจะเป็นวัวที่อวบๆนะครับความยาวอาจจะสู้ไม่ได้แต่ความอวบความเต็มเนี่ยนะครับนะฮะคะแนนเนี่ยอยู่ที่ฝั่งเขาแต่ถ้าเป็นความ balance ความ smooth ต้องให้เบอร์ห้าสิบสามเห็นไหมฮะเส้นใต้ท้องสวยเหมือนกันนะครับนะฮะหลังแข็งแรงเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้น สิ่งที่ทุกท่านจะได้ไปมันคือความแตกต่างในการ breed นะครับความแตกต่างในการ breed ของแต่ละสรีระของเขาอ่าแล้วเมื่อมาเปรียบเทียบกับไอ้เจ้าเบอร์เอ่อห้าสิบเก้านะครับเบอร์ห้าสิบเก้า ห้าสิบเก้านี่ชื่อเอ่ออ๋อห้าสิบเก้าเนี่ยชื่อซิลีนโทษทีเบอร์เจ็ดสิบสองนี่ชื่อโพลาริสนะครับโพลาริสนะดู นี่ดูดูการยืนเห็นไหมครับห้าสิบเก้าก็จะออกยาวๆเห็นไหมฮะจะยาวๆนี่ตัวนี้ห้าสิบเก้าจะจะยาวๆหน่อยไอ้เจ้าโพลาริสเนี่ยจะเป็นตัวตังๆนะครับเนื้อเยอะๆหน่อยนะครับจะเป็นพวกวัวเนื้อเยอะส่วนเจ้าซิลีนจะเป็นวัวเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ compact นะครับในตัวก็แต่ค่อนข้างจะคล้ายๆกับเจ้าดาโก้นะแต่เจ้าดาโก้เบอร์ห้าสิบสามเนี่ยจะมีไหล่หน้าที่ค่อนข้างจะ smooth นะครับนะฮะ smooth แบบมาแบบเนี้ย กลมเท่ากับตรงส่วนของสะโพกหลังเลยนะครับนี่คือเอ่อเจ้าดาโก้ไปกันต่อเลยครับมาฮะมาเจอกับเอ่อ เค้กแก๊งโบ๊ทโบ๊ทนะครับแก๊งโบ๊ทโบ๊ทแก๊งกระต่ายหม้อกันหน่อยนี่เลยครับนะฮะตัวแรกครับนะฮะเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับแม่ตั้มชอบพูดว่าเป็นเบอร์หนึ่งศูนย์เบอร์หนึ่งศูนย์หกเบอร์หนึ่งศูนย์หกมันย้ายไปแล้วครับเพิ่งย้ายไปนะฮะเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดตัวนี้นะครับนะฮะเป็นลูกเจ้าเจนนิ่งครับลูกเจ้าเจนนิ่งไซส์อายุสิบสามเดือนนะครับไซส์อายุประมาณสิบสามเดือน เดือนนี้เขาเดือนที่สิบสี่นะครับนะฮะเดือนนี้เขาเดือนที่สิบสี่เป็นวัวที่กำลังยืดนะครับนะฮะทรงสูงหลังยาวเป็นวัวทรงสูงและหลังยาวนะครับนะฮะนี่ตัวนี้นะครับเครื่องโบ๊ทครบเต็มนะครับเครื่องโบ๊ทครบเต็มนะเอ่อแข้งขาค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะนะครับแข้งขาค่อนข้างจะใหญ่หน่อยเป็นวัวที่ออกแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะคุณหนูคุณหนูว่าดูแบบว่าเป็นพระเอกพระเอกอ่ะเพราะว่าคือเขาค่อนข้างจะใหญ่นะแล้วก็สูงนะครับแล้วก็มี ฮอร์โมนความเป็นเพศผู้ดีนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นอุ้มหน้านะที่มีกระโหลกกระบงกระบาลที่ใหญ่นะครับนะฮะคอค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะนะครับใหญ่ๆแล้วก็ที่บอกความเป็นฮอร์โมนความเป็นเพศผู้ตะโหนกนะครับนะฮะอยู่ตรงกลางพอดีเลยนะครับไซส์อายุประมาณสิบสามถึงสิบสี่เดือนนี้นะครับนะฮะสิบสามถึงสี่เดือนนี้นะครับนะไปเราจะไปชมกันต่อ นี่ ข้างๆกันนะครับข้างๆกันเฮียตัวนี้จะเป็นวัวโบ๊ทที่ราคาดีสุดนะครับนะฮะตัวนี้รหัสตัวเบอร์สี่สิบหกนะครับนะฮะเนื่องจากมีตำหนิตรงที่ปลายหางนะครับนะฮะขาดนะครับแต่เนื้อตัวนี้ค่อนข้างจะหนาหน่อยนะครับนะฮะเป็นวัวที่ไซส์อายุประมาณสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนนะครับเป็นวัวไซส์ประมาณสิบเก้า ยี่สิบเดือนโอ้โหบังกันจะได้นี่รหัสเบอร์หนึ่งศูนย์เจ็ดเอ้ยเพราะคุณบังอะไรกันนะเอ้ย โอ้โหบังเหลี่ยมกันน่าดูอยากจะไปเที่ยวบ้านใหม่ว่างั้นแม่ อ่ะ ถ้าเป็นแบบสไตล์เอ่อกระต่ายโม่นะก็ต้องนี่เลยเบอร์สี่สิบหกแบบนี้อายุก็ดีด้วยนะครับนะฮะเป็นวัวที่อายุประมาณสักเอ่อสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนนะครับอายุประมาณสิบเก้าเดือนยี่สิบเดือนเป็นลูกเจ้าเจนนิ่งหนึ่งตัวนะครับเป็นลูกเจ้าเจนนิ่งหนึ่งตัวเป็นวัวที่หลังค่อนข้างจะแข็งแรงและหนานะครับเป็นวัวที่ค่อนข้างแข็งแรงและหนาแล้วก็แน่นอนตัวนี้เห็นเดินแบบนี้ไม่ใช่เพราะอะไรนะตำเพิ่งตัดแต่งกีบมาอาจจะแบบว่าเดินไม่ค่อยถนัดหน่อยนะเพิ่งตัดแต่งกีบหน้ามาเห็นไหมการเดินการเหยียบย่ำอาจจะแบบว่าเสียวๆหน่อยๆนะเพราะว่าเอ่อเพิ่ง barber มาครับอย่างตั้มบอกครับไม่ต้องไปเป็นภาระปลายทางเราจัดการให้ได้ ยาวๆนะครับนิสัยดีนะนะครับแต่ตัวนี้จะราคาดีมากๆนะครับเพราะว่าพอดีเอ่อตั้ม เขาเรียกอะไรอ่ะก็ตำหนิ มีตรงไหนตั้มก็นะครับเอ่อดูแลเรื่องของราคาไปให้นะครับนะฮะน่ารักน่ารักเนี่ย เวลาเป็นโบ๊ทแล้วอายุเพิ่มมากขึ้นเป็นยังไงนี่จะเป็นแบบนี้ลูกเจ้าเจนนิ่งสีจะเข้มแบบเข้มสุดๆนะครับเข้มสุดๆรับรองตัวนี้ค่อนข้างจะคุ้มค่ากับเม็ดเงินหน่อยเพราะว่าเอ่อตรงนั้นไม่ได้เป็นพันธุกรรมนะจ๊ะมัน <laughs> มาซุกซนข้างนอกนะครับนะแล้วดูแข้งขา นี่แบบนี้เลยนี่จ้ารหัสตัวเบอร์สี่สิบหกนะครับนะแม่เป็นแม่นอกนะครับนะแม่เป็นแม่นอกดูอยู่ยืน โอ้ ก้นก็เริ่มออกมาแล้วนะนะไปกันต่อ ไปกันต่อมาแล้วมาแล้วนะครับโอ้ดูความโหดนี่มาแล้วนี่ นี่เลยมายืนคู่กันแล้วครับนะฮะหลังจากที่พัดพลาดกันมาอยู่พักหนึ่งนะครับเพราะว่าอยู่ฝั่งตรงข้ามกันตอนนี้เอามารวมกันแล้วครับนะฮะ เบอร์เก้าสิบเจ็ดครับนะฮะลูกเจ้าเจนนิ่งตัวนี้โบ๊ทกระดูกใหญ่ที่สุดครับที่มีให้เลือกชมกันนะครับกระดูกใหญ่ที่สุดนะครับไซส์อายุประมาณเอ่อสิบห้าเดือนนะครับประมาณสิบห้าเดือนนะนะครับมีลูกอัณฑะที่ใหญ่มากนะครับนะฮะมีเอ่อระบบสืบพันธุ์ที่หน้าลึงดำนะครับนะฮะและดูแนวสันหลังก้นนี่บอกเลยว่าเป็นสิบห้าเดือนที่โอ้โห มาเต็มเบ้าอ่ะ นี่ มาเต็มเบ้าเลยตรงนี้รหัสตัวเบอร์เก้าสิบเจ็ดครับลูกเจ้าเจนนิ่งนี่ดู โอ้อยากจะให้ดูลายนี่ครับนี่ไปพร้อมๆกันเลยครับสวัสดีครับคุณยูทีฮันครับนะฮะทานข้าวไปนะฮะทางปากทางตาก็ชมของสวยงามกันไปนี่เบอร์เก้าสิบเจ็ดเป็นไงโอ้โห ไง อ๋ออ่ะแล้วข้างๆกันต่อก็มาเสนอแนะเลยครับตัวนี้เบอร์หนึ่งศูนย์สามครับนะฮะไซส์อายุประมาณสิบสาม สิบสี่เดือนครับนะครับเป็นลูกเจ้าเจนนี่หนึ่งตัวแต่ว่าคนละแม่กันจะเป็นวัวค่อนข้างจะสูงลึกยาวนะครับเป็นวัวแนวสูงลึกและยาวนะครับนะฮะโบ๊ทนะครับนะฮะทั้งระบบเลย นี่โบ๊ททั้งระบบเลยนะครับเป็นวัวที่หนังยังพับย่นกันแบบไม่หยุดไม่หย่อนจริงๆเนี่ยยับย่นแบบไม่หยุดไม่หย่อนแล้วดูแนวหลัง เป็นไงครับ มาขึ้นแบบ double ลอนกันอีกแล้วนะฮะก็คือจะมีสันในที่ค่อนข้างจะหน้าตัดใหญ่หน่อยนะครับสะโพกเปิดๆนะอ่าดูนี่พามาดูมุมนี้กันหน่อย เป็นไงครับนะฮะก็สองความหล่อเครื่องบดโบ๊ทที่ใครตามหาใครที่อยากได้พันธุกรรมที่ไว้ใช้ทำงานจริงๆนะฮะนี่เลยแบบนี้เลยนะครับตั้มผลิตวัวขึ้นมาเนี่ยแน่นอนครับนอกจากเรื่องของอารมณ์แล้วที่จะเป็นวัวที่เชื่องนะครับนะฮะเอ่อเป็นวัวที่ได้อัตราแลกเนื้อนะครับนะฮะที่เอ่อต่อวันที่ตั้มเป้าตั้งเป้าหมายไว้สิ่งสำคัญเลยครับนะฮะวัวจะต้องทำงานได้นะครับวัวต้องทำงานได้นะฮะนี่แบบนี้เลยโอ้ยไงได้กินเนี่ยกินฟางเก่งทุกท่านต้องว่าเอ่อการที่ไปเลี้ยงในฟาร์มของทุกท่านต้องว่ามันน่าจะมันน่าจะต่างกว่านี้แหละเพราะว่าน่าจะมีหญ้าฝนให้เขากินของตั้มเป็นพื้นที่แห้งแล้งนะครับนะฮะแล้งสิบฝนสองนะครับแล้งสิบฝนสองเพราะนั้นแล้งและร้อนมากครับนะฮะแล้งและร้อนมากแมลงก็เยอะยุงก็เยอะเนี่ยตั้มยังเลี้ยงได้สภาพ ประมาณเนี้ยนะครับแล้วลองคิดดูว่าถ้าไปอยู่กับท่านที่มีหญ้าสดให้กินนะครับนะฮะได้รับการเอ็นดูเนี่ยโอ้โหคงไปบึ้มมากกว่านี้หลายเท่าเลยนะครับนะเพราะนั้น ในตรงส่วนของวัวโบ๊ทนะครับนะก็ จะมีนะครับนะฮะที่ โหดๆหน่อยก็มีเบอร์เก้าสิบเจ็ดตัวนี้นะครับนะฮะแล้วก็เบอร์หนึ่งศูนย์สามนะครับคู่นี้ค่อนข้างจะโหดหน่อยนะครับในช่วงอายุที่กำลังดีด้วยนะเพราะนั้นเอ่อเป็นวัวโบ๊ทที่มีอยู่แล้วเดี๋ยวซ้ำพาไปชมกันต่อนู่นเลย นู่น น้องใหม่ เดี๋ยวพาไปชมน้องใหม่ครับนะฮะที่น้องใหม่ที่ตัวมันไม่น้องใหม่นะ วัวมันไซส์ประมาณ สิบสองเดือนโอ้โหแต่มันตัวมัน ใหญ่มาก มันแบบ ยิ่งไม่รู้เพิ่งมาได้ประมาณสองอาทิตย์มันใหญ่จริง โอ้โหต้องดูต้องดูกันเองให้ แล้วถ้ามาชมตัวจริงนะคุณจะเห็นเลยว่ามันใหญ่กว่าใน มือถือเนี่ยประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลองมาดูได้ตัวจริงลองมาดูได้ ได้ดูตัวจริงเนี่ยมันจบแน่นอนเพราะว่ามันใหญ่กว่าในมือถือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออ กล้องเนี่ยบางทีมันถ่ายรูปเนี่ยเพื่อให้หล่อนะ หล่อแต่ว่าถ้าเป็นคนอ่ะใช่แต่ถ้าเป็นวัวเนี่ยนะมันจะดูสลิมไปหน่อยนะครับดูสลิมไปหน่อยเพราะฉะนั้นปุ๊บแนะนำครับนะว่าให้มาชมตัวจริงแล้วคุณจะเห็นความ ความความบะของมันเนี่ยนะครับเพิ่มไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องมีให้เห็นนะนะครับต้องมีให้เห็นเลย ไปชมกันเนี่ย ตัวแรกโอ้ยตัวนี้ตัวนี้รอรอรอ นี่เบอร์ห้า นี่เบอร์ห้าอายุสิบสองเดือนโอ้นี่รอรอรอเลย ลูกเจนนี่หนึ่งตัวครับ นะครับนี่ น้องใหม่ที่เพิ่งออกมาล่าสุดครับ นี่โอ้โหดูโอ้โห เป็นไงครับ หล่อมากตัวนี้หล่อมากลึกนะครับนะฮะนะครับลึกนะแล้วก็เป็นวัวที่ค่อนข้างจะยาวนะครับยาวนะฮะโอ้ดิโอ้โหเพิ่งลุกครับเพิ่งลุกโอ้โหดู ดูนี่ดูความหนานี่ สิบสองเดือน โอ้โห คุณณรงค์บอกสวัสดีครับ วันนี้กินอะไรครับพี่มีแต่พูดเลยโอ้ฟางครับ ลุงชาวฟางก็ลุงชาวฟางก็ต้องมีฟางครับ ฟางร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนะฮะฟางร้อยเปอร์เซ็นต์นี่เลย โอ้นี่ เบอร์ห้านะครับตัวนี้เบอร์ห้านี่เบอร์ห้าประหยัดไฟนี่แต่ไม่เคยประหยัดเรื่องของเนื้อตัวเลยใหญ่มาก โอ้ดูสิ ดูมิติแบบนี้นี่ครับนะฮะเชื่องน่ารักมากครับ โอ้ โอ้เดี๋ยวตั้มเล็มเล็มกีบให้หน่อยหนึ่งนี่รับรอง โอ้แจ๋วเลยกีบแต่กีบเขาหนาดีมากครับนะฮะเนื้อกีบดีมากว้าวหนึ่งขวบครับ อือหือ เนี่ย คึ้มเลยไปกันต่อไปกันต่อ เดี๋ยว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 ไปไม่ถึงไหนนี่ มาแล้วครับ ตัวนี้เบอร์สามแน่นอน นะครับเบอร์สามจะเป็นวัวที่เอ่อค่อนข้างจะเข้มหน่อยนะครับแผงคงแผงคอค่อนข้างจะมาดำหน่อยนะครับเป็นวัวยาวๆนะลูกเจ้าเจนนี่หนึ่งตัวครับนะฮะเป็นวัวที่ค่อนข้างจะเอ่อยาวหน่อยนะครับนี่หนามหนาหนาความหนาค่อนข้างจะใกล้เคียงกันทั้งหมดนะครับโอ้โทษทีตัวนี้เบอร์เจ็ดนะครับนะฮะเป็นวัวที่ smooth ที่สุดนะครับในรุ่นนี้ที่ออกมานะครับเป็นวัวที่ smooth ที่สุดแล้วก็เป็นวัวที่ตั้มว่าตั้มชอบที่สุดนะในรุ่นนี้นะครับตั้มชอบที่สุดในรุ่นนี้สำหรับเบอร์เจ็ดตัวนี้นะรูปสุพรรณนะครับลูกอันทะมาแบบหล่อเลย หล่อเลยตัวนี้ตั้มชอบสุดละ ในรุ่นนี้ก็อย่างที่บอกครับนะมันมีแค่ตัวเดียวใครมาก่อนก็ นะก็แสดงความยินดีด้วยแต่สิ่งที่ตั้มชอบก็อาจจะหลายๆท่านอาจจะไม่ชอบนะแต่ตัวนี้ตั้มบอกเลยว่างาม งามเลยเชื่องน่ารักชอบเล่นกับคนถ่ายรูปสนุกตัวนี้เลยนะครับเบอร์เจ็ดเลยแนะนำเลย ว้าวนี่ครับ มีเส้นดำด้วยนะนี่ใครมีแม่เป็นวัวโบ๊ทเอาไปใส่โบ๊ทก็มีโอกาสโบ๊ทสูงนะต้องเป็นแม่โบ๊ทนะ แนะนำก่อนต้องเป็นแม่โบ๊ทนะแต่ถ้าเป็น เอ่อแม่ที่ไม่โบ๊ทนะอาจจะได้หนังดำไปนะครับนี่ นี่ฮะว้าว โอ้ มาหล่อหล่อมากหล่อมากเบอร์เจ็ดหล่อมากตัวนี้ ไม่แน่นะเดี๋ยวงานปิดฤดูกาลอาจจะเอาไปเดินเล่นนะที่สนามประกวดแต่ถ้าใครมาก่อนอาจจะได้ไปเป็นเจ้าของก่อนก็ได้นะครับดูสิ น่ารักเป็นวัวน่ารักเลยแหละนะครับน่าจริงๆโอ้โห เนื้อตัวก็ดีดีดีมากดีมากมา ไปตรงมันต่อนี่ครับที่ตั้มบอกว่าเอ่อวัวเบอร์สามตัวนี้ยาว ยาวใครได้ไปที่จะเอาไปเพิ่มความยาวใน ในวัวในแพร่พันธุ์ในฝูงตัวนี้เลยนี่เบอร์สาม นี่ตัวนี้ยาวมาก โอ้นี่เบอร์สามตัวนี้ นี่ฮะ ยาวโอ้นี่นี่นี่เป็นไงครับ เนี่ยถ้าใครต้องการเพิ่มความยาวนะตั้มแนะนำตัวนี้เลยเบอร์สามตัวนี้ยาวจริงๆหลังดีหนานะครับหลังดีและหนาเลยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวโตขึ้นก็จะกลายเป็นตัวแผงเนี่ยตรงนี้จะดำขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับแผงนี้ดำขึ้นเรื่อยๆเลยคล้ายๆพ่อเขาอะเพราะว่าพ่อเขาตรงส่วนของเอ่อคอตรงส่วนหน้าอกตรงนี้ค่อนข้างจะดำนะครับค่อนข้างจะดำนะฮะเอ่อลึงที่ตั้มบอกแล้วตรงส่วนของหนังใต้ลึงนะครับหรือว่าเป็น เอ่อลูกอัณฑะพวกนี้ตั้มคัดมาแล้วนะถ้าไม่ดีตั้มเอาเข้าโรงขุนหมดเรามีโรงขุนอยู่แล้วนะครับก็คือจะไม่เก็บแบบไม่ไม่เก็บมาให้ไม่อยากให้เป็นภาระที่ปลายทางเราจะจัดการให้ก่อนนะครับโอเค นะจานนี้ตัวที่เบอร์สามนะครับนะฮะเอ่อเหมือนเดิมครับนะฮะถ้าสนใจหรือจะคำปรึกษานะครับนะฮะเอ่อ การเลี้ยงวัวนะครับนะฮะ ก็ติดต่อที่ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สองนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า สอง หนึ่ง ห้า สาม สาม สอง วันนี้นะครับขอบคุณมากฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ฝากกด subscribe แล้วกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเจอกันนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ โอ้ดูสิเห็นไหมดูสิเห็นไหม เกาอยากให้เกาอยากให้เล่น โอ้เพราะคุณก็ตัว ตัวใหญ่ซะเหลือเกินอือ ไปดูไปละ ไปละมาโอ้นี่เดี๋ยวแต่งกีบหน่อยตัวนี้ก็ตัวนี้ก็สวย นะตัวนี้เบอร์ห้าสวย ว้าว อืม โอเคขอบคุณมากครับสวัสดีครับกินข้าวให้อร่อยแล้วก็ชมเอ่อไลฟ์สดนี้พร้อมๆกันเราไลฟ์แบบไม่ซ้ำกันอย่างแน่นอนครับเราจะไปย้ายไปเรื่อยๆในทุกๆไลฟ์นะครับในทุกๆรอบ ถ้าสนใจก็ทักกันได้สวัสดีครับ